พามาเบิ่งข้าว เหนียวนะครับเนาะแปลงนี้เป็นแปลงข้าวเหนียว5 ไร่ ความคืบหน้านะครับ กะปลายเดือนตุลาล่ะครับข้าวก็เริ่ม ก้มแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ เฮามาเบิ่งความแตกต่างการใส่ ปุ๋ยนะครับ ความแตกต่างกันเลยเพราะว่ามันมีแปลงอยู่ติดกันนะครับ สองแปลงผมจะให้เบิ่งความแตกต่างเลยว่า แปลงนี้นะครับ กับแปลงข้างเคียงเป็นแบบใดเนาะ สังเกตแปลงนี้นะครับเห็นสีใบเขาครับ มันจะเป็นเข้มนะครับเป็นออกเข้ม นะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแปลงข้างเคียง นะ เดี๋ยวก่อนอื่นสิพายางรอกันบึดหนึ่งครับ เดี๋ยวเลาะมาเบิ่ง สีของใบเขานะครับแล้วก็เบิ่งน้ำหนักห่วง เบิ่งเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่า ห่วงเวลาเดียวกันนี่นะครับ แล้วก็ ความแตกต่างของรวงเขานะครับ ที่มันกลมนะคือน้ำหนักนะครับเบิ่งพ่วงเขา นะ ส่วนสีใบนี่สังเกตว่า เดี๋ยวผมให้เบิ่งไกลๆเลยนะ จะเห็นว่าใบสีบ่ติดเขียวนะครับติดยอดปลายแดงโดยซ้ำนะครับนะ ด้วยเหตุผลที่บ่ใส่ยูเรียนะครับผมบ่ใส่ยูเรียเลยนะครับ เอาแบบสูตร ปุ๋ยสูตรเพียวๆมาหว่านเลยนะครับเป็นปุ๋ยสูตร รับรวงปุ๋ยหมากกันแหละนะครับ ปีที่แล้วผมก็เฮ็ดแบบ ทั่วไปก็คือเฮ็ดคือเขาเจ้าไทบ้านเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งซั้นนะครับ ก่อนรับรวงก็หว่านยูเรียนะครับหว่านยูเรียไปสอบหนึ่งจั่งซี้แล้วก็ช่วงรับรวงก็เอาสูตรเสมอมาหว่านจั่งซี้นะครับ หรือว่าผสม ยูเรียประมาณนั้นนะปีกายเฮ็ดแบบนั้นนะปีนี้บ่เฮ็ดนะครับ บ่เอาเลยนะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นหน้าลุ่มหน้าต่ำแล้วก็ น้ำหลายนะครับพอน้ำหลายนี่ คำว่ายูเรียนี่ มันมีไนโตรเจนสูงนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็มากับน้ำกับพอแห้งแล้วนะครับเนาะ เราก็เลยบ่ต้องการนะ นี่หมากเขานี่ถือว่าดกเลยนะครับ อยู่ในกล่องบ่รู้ว่าสิเห็นชัดบ่เด้อครับ <coughs> แต่ว่า ห่วงเขาหมากเขานี่ถือว่า ได้การเลยได้ผลเลยนะครับ ตอนแรกผมว่าสิเปลี่ยนพันธุ์เป็นพันธุ์ปีหน้านี่เป็นข้าวเหนียวเขียวงูมาลงนะครับเพราะว่า มีอยู่แปลง ของลุง3 ไร่นะ ว่าสิเอาพันธุ์น้ำเพิ่นมาลง แต่บัดทีนี้ผมมาเบิ่งเปรียบเทียบไปแล้วช่วงเขากำลังกลมนี่เบิ่งห่วงครับ ลุงเพิ่นมาเบิ่งน้ำผมเพิ่นว่าเขี้ยวงูเพิ่นก็สิบ่เอาเพิ่นสิมาเอาพันธุ์น้ำผมนี่ครับไปลง มันเป็นข้าวสองชั้นนะครับข้าวผสมนะ บ่รู้ว่าเอิ้นว่าอิหยังเพราะว่าผมก็บ่ได้เซียนข้าวเนาะ มันมีสองระดับอีกระดับหนึ่งก็อยู่ต่ำพู้นครับเป็นข้าวสองชั้นเพิ่นว่ามันสิได้หลายว่าซั่น เบิ่งรวงข้าวครับพู้นน่ะ แบบนี้เลยนะครับ ปุ๋ยสูตรนะครับผมใส่สูตร 17 5 3 5 หน้า6ไร่ใส่สอบเดียว นะครับ หน้า6ไร่ใส่สอบเดียวนะ แล้ว โดยความที่เราบ่ใส่ยูเรียนี่ ยอดข้าวมันสิตั้งนะครับ ยอดธงก็ตั้งดีนะครับผมมักแบบนั้นนะครับเหตุผลก็ ความเข้าใจผมเองว่าคันเฮ็ดข้าวยอดตั้งๆนั้นเวลามันออกฮวงมันสิมีแต่ฮวงนะครับมันสิบ่มีใบนะครับ มันสิเฮ็ดให้ ฮวงมันใหญ่มันตึงแต่ประเภทที่เน้นแต่ยูเรียนะครับใบงามๆก่อนข้าว ออกฮวงก็คือช่วงข้าวท้องนะ เห็นไทบ้านมันใส่เนาะมันสิใส่ยูเรียใส่ สูตรเสมอจังซี้ มันเขียวโดนนะครับเขียวงามเลยนะครับยอดธงนี่งามเลยแต่ว่าเวลาออกฮวงนะครับ ฮวงมันออกมาแล้วมันสุดคล้ายๆว่ามันออกมาสั่นนะเบิ่งฮวงข้าวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสริมด้วย ฉีดพ่นแคลเซียมนะครับ แปลงนี้ผมมาฉีดพ่นซ่าเนี่ยผมบ่ได้ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเลยครับ แปลง1ไร่ที่เพิ่งเกี่ยวไปนะครับ ผมตากอยู่ผมบ่ได้กรอกกระสอบก็เลยบ่ได้รู้ว่าได้จักกระสอบไร่เดียวนั่น นะครับ ก็ แปลง1ไร่นั่นผมฉีดพ่นทางใบพร้อมก็คือปุ๋ยเกล็ดทางใบแต่แปลงนี้มัน ผมบ่มีเวลามาฉีดผมมันเลยเวลาฉีดปุ๋ยทางใบ ก็เลยฉีดได้แต่แคลเซียมโบรอนนะครับ ฉีดไป2เทื่อ ก็บ่ได้ฉีดแล้วนะครับเบิ่งฮวงมันกลมเลยทั้งที่ข้าว เพิ่งจะเป็นน้ำนมนะครับมันก็กลมเป็นพวงแบบนี้เลยนะ บ่ใส่ยูเรียนะครับ เบิ่งใบเลยนะใบออก เหลืองๆนะครับใหม่ๆเห็นบ่ เนี่ยสิเป็นลักษณะนี้เลยเนี่ย แต่ตอนที่เป็นใบธงนะครับก็เขียวอยู่แต่ว่าพอออกฮวงแล้วมันสิเป็นจังซี่เลย คันมันออกลักษณะนี้นี่ผมว่าฮวงมันสิ ตึงสิเต็มกว่า ใบเขียวๆนะ อันนี้ผมคิดไปเองนะครับผม ลักษณะผมเฮ็ดนาเนี่ยผมสิมัก ขี้สังเกตนะครับช่างสังเกตประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งแปลงข้างเคียงเนี่ย ติดกันเลยเอาไง แปลงของลุงนะครับเนาะ แปลงของลุงเด้อ นี่ครับข้ามมา ติดกันเลยนะเดี๋ยวผม แพนกล้องไปให้เบิ่ง นี่ครับอยู่ของผมอยู่ขวามือนะครับเด้อขวามือนั่นเด้อนี่ข้ามมาแค่นี้แหละเนี่ย ติดกันนะครับแล้วมาเบิ่งฮวงข้าวนะครับนี่ จะเห็นว่าฮวงข้าวยังบ่ทันได้ก้มปานใดเนี่ยก็ยังตั้งอยู่ก้มกันหน่อยแล้วสังเกต ฮวงนะเห็นบ่ มันสิบางนะครับมันสิบางแล้วก็ เอาฮวงหนาสุดเลยนี่ถือว่าอันนี้หนาสุดเลยนี่ส่ำนี้ เนี่ยส่วนใหญ่สิเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งแปลงเลย ฮวงมันน้อยนะครับฮวงมันบางเพิ่นหว่านยูเรียนะครับเพิ่นหว่านยูเรียแล้วเพิ่นก็แบบหว่านรับรวง น่าจะเป็นสูตรเสมอแหละผมเห็นเอาลงมานะ เป็นสูตร มีสูตรเสมอ15กับสูตร1688นะผมเห็นเอามาหว่านนะ แต่ก่อนสิหว่านรับรวงนั่นเพิ่นมาหว่านยูเรียนะใบมันเขียวงามเบิดทงเลย ช่วงนั้น เกินว่าช่วงเขาตั้งท้องนั่นมันสิมีใบธงเนาะ ใบธงเพิ่นนี่เนี่ยตัวใบธงนี่เพิ่นสิเขียวงามเลย ของผมใบธงนี่มันบ่เขียวนะครับมันบ่เขียวครับมันสิมีปลายติดเหลืองนะครับหน่อยๆ นะครับปีกายผมก็เฮ็ดใบเขียวแบบนั้นแหละนะครับแต่พอออกฮวงมันสิเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมเลยบ่มักนะครับด้วยความ เป็นคนช่างสังเกตผมว่า เฮ็ดใบเขียวๆจังซั่นนะครับ พอมันออกฮวงปั๊บมันสิเป็นคล้ายๆมันเป็นเลี้ยงใบนั่นแหละ ฮวงอย่างที่เห็นน่ะมันบ่กลมหลายปานใดเห็นบ่ขนาดหน้าอยู่แปลงติดกันนะ มันบ่กลมหลายปานใดนะฮวงก็ประมาณนี้เนี่ย มาข้ามมาเบิ่งนี่เลยนี่แพนกล้องมาเลยเร็วๆเลยเนี่ย มาเบิ่งแปลงของผมนี่แดงเลยครับ ออกสีแดงนะครับเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งไกลๆว่าเขามันเป็นเขาสองชั้นเป็นแบบใด ฮวงนี่ดกเลยผมมองจากสายตานะมันต่างกันอยู่นะ มันดกนะครับนี่อันสั้นที่สองนี่อยู่ต่ำนี่อยู่ลุ่มนี่ อันสั้นอยู่เทิงนี่ครับ เบิ่งหมากมัน เม็ดมันก็สิ ตึงกว่าหลายเลยนะครับเบิ่งจากสายตาเทียบกันนะ แล้วก็สังเกตเนี่ย ยอดธงนี่ ไปทั้งเหลืองแล้วนะครับไปทั้งเหลืองแล้วทั้งที่แปลงอยู่ติดกันละนะครับ อันนี้อยู่ลุบน้ำนะครับอยู่สูงเกินไปเขาอยู่สูงแต่ก็ยังบ่ล่มเพราะว่าผมฉีดแคลเซียมไปนะครับถ่วมหัวแล้วมือผมสูงความสูงผม172นะครับก็ แล้วก็ยืดมือขึ้นไปอีกพี่ห่วงเขาอยู่พี่ จริงๆบ่มักปานใดนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งมุมอีกมุมนึง กลับมาเบิ่งแปลงผมคือเก่าครับ ผมฉีดแคลเซียมไปนี่ได้2รอบผมก็หยุดให้เลยเพราะว่ามันเลยเวลาแล้วนะครับเนาะ จริงๆต้องฉีดประมาณจัก5รอบนะ ช่วงเขากำลังออกรวงนะครับ แต่พอดีผมธุระหลายอย่างนะครับก็เลย ช้าไปหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ก็เลยปล่อยเลยนะครับ ปล่อยเลยก็ฮวงก็ได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าพอใจแล้วนะครับนะเฮ็ดให้มันตรงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็บ่ขาดข้อร่วงนะ เฮ็ดนานี่ผม มองว่าเฮ็ดสูตรใดก็ได้นะครับแต่ว่า ให้ผลลัพธ์มันออกมา ดีที่สุด เฮาก็เลยบ่มีสูตรตายโตเพราะแปลงนาเนี่ยมันบ่ได้มี พื้นที่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาสิไปเฮ็ดแบบเดียวกันนี่บ่ได้นะครับนะ เดี๋ยวผมพาหมุนมาเบิ่งหม่องมันหนาๆเลยเป็นฮวงเขานะ ย่อยเป็นพวงเลยครับ เอา เนี่ย ช่วงกลางๆแปลงก็ยังหนาอยู่คือกันนะครับปกติ ขันมันหนามันสิหนาขอบแปลงนะมันบ่หนากลางแปลงเนี่ย ผมถ่ายเบิ่ง มุมนี้จังสิเห็นหมากเขาครับนะครับ เขาเป็นเขาสองสั้นนะครับเป็นเขาพันธุ์ผสมนะจะเห็นว่ามีห่วงตั้งแต่ผีไล่ขึ้นไปนะครับขึ้นไปหอดยอดนะมันได้ผลผลิตหลายนะครับเนาะ เฮ็ดนาสูตรใดก็สร้างผมบ่ได้สนใจผมไปสนใจผลลัพธ์นะครับว่าเฮ็ดออกมาแล้ว ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดนะครับนะ แต่ว่าปีที่2นี่ผมไม่เฮ็ดนาเนี่ยผมบ่เอาสูตรแบบไทบ้านมันเฮ็ดนะครับ แปลงที่ผมลงก่อนหน้านี้นะมันเป็นแปลง1ไร่นะครับที่ผมทดลองแยกมาเฮ็ดเลยโดยตรงนะ1ไร่ มันเกี่ยวบ่ได้เบิดนะครับมีคอมเมนต์มันถามว่าได้จักสอบนะ รถเกี่ยวเพิ่นจนซานะครับว่าเพิ่นไปเกี่ยวมาหลายแล้วนะครับเขตอีสานบ้านเฮานี่ มาเขามันบ่ได้ปานนี้ว่าซั่นว่าบัดนี้เพิ่นเกี่ยวให้ผมไร่เดียวนะ ค่ารถเกี่ยว800นะครับไร่ละ800เพิ่นเกี่ยวนะมันได้เขาเป็นอุ่มนะครับเป็นอุ่มรถนะครับรถ70นะครับ กะผมบ่ได้กอกอีกอย่างหนึ่งผมเกี่ยววันนี้เบิดมันมีอยู่ไร่หนึ่งนะครับไร่น้อยๆนะครับมันออกรุ่นหมู่ผมก็เลยบ่ได้เกี่ยวก็เลยบ่ได้สรุปยอดให้เบิ่งนะครับว่า <coughs> มันได้หลายปานใด แต่ว่ามื้อนี้ว่าที่ เก็บแล้วครับก็ว่าที่กู้แล้วผมตากเนาะ ผมตากแห้งแล้วว่าที่กู้แล้วก็ สรุปก็ยังบ่ได้ได้ดอกเพราะว่ามันมีอยู่ไร่หนึ่งที่เก็บเกี่ยวบ่เบิดนะครับ ก็น่าจะเกิน เป้าอยู่นะครับเกินทะลุเป้าอยู่ จากแปลงทดลองนะครับแปลงนี้เป็นแปลงใหญ่แปลง5 ไร่นะครับ หน้าผมทั้งหมดมันมีแค่6 ไร่นี่นะครับบ่ได้มีหลายนะครับ ผมเปรียบเทียบเลยนะครับผม ถ้าผมว่างผมว่าจะไปถ่ายเบิ่งเรียวๆเลยแบบว่าสดๆเลยว่า แปลงที่แบบอยู่ใกล้กันนะของลุงนะ เปรียบเทียบ1 ไร่ของผมกับ3 ไร่ของเพิ่นนะครับ3 ไร่กว่าเป็นข้าวดำนะครับข้าวดำปกติผลผลิตต้องเต็มร้อยอยู่แล้วแม่นบ่ เพิ่นเฮ็ดสูตรแบบบ้านเฮาคือเก่านั่นแหละนะครับผลผลิตนะครับได้อุ่มกว่านะครับ3 ไร่กว่าพุ่นเด้ ได้อุ่มกว่าเปรียบเทียบของผมไร่เดียวผมได้เป็นอุ่มนะครับ มันต่างกันหลายข้าวผมก็เป็นข้าวว่านแล้วก็ผมเปลี่ยนเป็นนาว่านตมนะครับ จากที่ว่านแห้งแปลงนี้เป็นว่านแห้งนะบ่เป็นว่านแห้งหยอดแห้งนะครับ ผมหยอดวันที่14 เมษายนนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าน้ำหลากน้ำมันมาเร็วยามนั้นนะครับเนาะ นะแล้วก็ตัดใบไปรอบหนึ่งนะจังที่เห็นต้นยังสูงอยู่นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนพันธุ์ข้าวจากปีกายเป็นกข6มาเป็นอัน ผมก็บ่รู้พันธุ์ใดผมไปเอามานำแม่ผมทั้งสกลนะครับเป็นข้าวสองสั้นมันว่ามันเป็นข้าวพันธุ์ผสมนะครับผมก็เรียกบ่ถูกนะ ไอ้แปลง1ไร่นั่นผมเก็บเกี่ยวไปมันเหลืออยู่ไร่หนึ่งน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเก็บเกี่ยวไร่นั้นแล้วนะครับจั่งสิมาสรุปยอดให้เบิ่งว่ามันได้จักกระสอบนะครับสำหรับ1ไร่นะ ส่วนแปลงของลุงนั่น3ไร่กว่านะครับเป็นนาดำนะครับนาดำนี่ ผิดหวังเลยผมบอกเลยว่ามันห่างเพิ่นดำ ถ้าดำถี่เพิ่นก็ว่าฮวงน้อย นั่นคือความเข้าใจของ บ้านเฮาว่า คันเฮ็ดถี่ๆมันสิฮวงน้อยผมมองว่าฮวงน้อยฮวงใหญ่อยู่ที่การบำรุงใส่ปุ๋ยบำรุงให้น้ำให้ปุ๋ย บำรุงช่วงอายุข้าวนะครับ มันบ่ได้เกี่ยวกับว่ามันถี่มันห่างอันส่วนถี่ห่างมันก็เกี่ยวอยู่นะครับส่วนหนึ่ง แต่บ่แม่นว่าเฮาดำห่างแล้ว ก็คิดว่าฮวงมันสิใหญ่ก็เอาเลยนะครับไปหว่านยูเรียรับท้องแล้วจบเลยมันบ่แม่นยูเรียรับท้องปัญหาที่เกิดนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกแปลงหนึ่งของลุงนะ เป็นหนอนข้อร่วงนะครับ ขาดข้อร่วงนะครับเน่าข้อร่วงนะหลายเลยนะครับพอเกี่ยวแล้วได้หน่อยๆหนึ่ง ด้วยความที่เขาดำเนาะเขานาดำนี่มันงามแนมไปนี่มันสิเสมอกันมากเลยแต่ผมไปเบิ่งไกลๆนี่1ห่าง2ฮวงน้อย3เป็นหนอนก่อขาดข้อร่วงนะครับ เหตุผลมันเป็นหนอนก่อนะทั้งที่แปลงอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เพิ่นหว่านยูเรียรับท้องอย่างที่ผมบอกผมบ่เล่นยูเรียเลยผมเฮ็ดนาปีที่แล้วผมก็หว่านแบบเขาเจ้าผมก็เห็นแล้ว ปีนี้นี่ผมย่างเบิ่งแปลงนี่ยังบ่ได้เห็นอยู่เห็นปลาปลายโดนๆยังเห็นนะครับเนาะบ่แม่นว่าแบบขาวโพลนเลยเนาะของลุงนี่ขาวโพลนเลยนะครับ เพิ่นเกี่ยวไล่กันกับผมมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับมื้อก่อนเนี่ยมื้อวาน ได้ข้าวอุ้มกว่านะครับกับนาดำ3ไร่กว่าถ้านาหว่านผมบ่ติแต่ว่าอาจจะบ่งามแหน่อาจสิ ข้าวห่างข้าวถี่ข้าว มีแต่เฟียงแหน่เนาะแต่นี่ดำเอานะจ้างคนมาดำมันงบประมาณมันก็สูงเนาะ การดูแลก็บ่เต็มเหนี่ยวกลายเป็นว่าได้ผลผลิตน้อยกว่าข้าวผมหว่านซ้ำผมหว่านเอาไร่เดียวยังได้หลายกว่าอีกว่าง่าย ถ้าผมหว่าน3ไร่3ไร่กว่าแบบเพิ่นผมว่าต้องได้2อุ้มขึ้นนะครับอันนี้เพิ่นได้อุ้มปลายนะครับ อุ้มหนึ่งกับอุ้มที่2น่ะบ่เต็มนะครับอุ้มรถเกี่ยวนะ กลายเป็นว่าผลผลิตตกต่ำไปเลยนะ กลายเป็นความรู้ของไทบ้านเนาะผมก็ บอกบ่ถูกบอกบ่ได้ว่าต้องให้เปลี่ยนแนวคิดว่ามาเฮ็ดแบบนี้นะ เพิ่นก็มายกเสาครัวซอยผมอยู่นี่แหละมื้อวานนี่ยามมื้อเช้านะก็คุยกันอยู่ ก็บ่รู้ว่าสิแนะนำแบบใดในเมื่อเพิ่นบ่เอาตามนะครับเนาะ นั่นคือปัญหาของ ชาวนาทางอีสานบ้านเฮาแบบเดิมๆนะที่บ่ค่อยเชื่อกัน ผมเว้าจนว่านะครับเว้าง่ายๆคือ นี่ขนาดพี่น้องนะครับนะบอกกันแล้วว่าเฮ็ดแบบผมเด้อจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เฮ็ดแบบเดิมๆแบบเคยเฮ็ดแบบนั้นนะครับนะ การทำนาผมมองว่าเฮ็ดสูตรใดก็ช่างนี่เจ้าต้องดูแลเรื่อง ตลอดอายุ ตลอดอายุข้าวนะครับตั้งแต่เริ่ม ฤดูกาลต้นฤดูกาลกลางฤดูกาลจนปลายฤดูกาลนะแล้วก็รู้จักสังเกตช่างสังเกตข้าว ของผมนี่ผมบำรุง ช่วงต้นฤดูกาลกับกลางฤดูกาลผมใส่สูตรเสมอนะครับบ่ใส่ยูเรียนะครับ ใบมันบ่เขียวก็สร้างมันนะครับอย่าไปเอาใบเขียว มันเป็นโรคมันล้มมันหยังแน่นะปีที่แล้วผมเฮ็ดแบบไทบ้านแปลงนี้เดือนนี้นะครับปลายเดือนตุลานี่ มันล้มเบิดแล้วนะครับ ปีนี้ล้มมาไฮ่เดียวนะครับไฮ่อยู่ตะวันออกนะครับถึงมันรับลมเนาะ ก็ล้มบ่เบิดเด้ก็ล้มบ่ได้เบิดอันไฮ่นะครับไฮ่หนึ่งนะไฮ่หนึ่งก็ประมาณ1ไร่ละ แต่ปีแล้วนะเดือนนี้นะครับมันล้มเบิดเลยนี่ห่วงเขานี่กองอยู่พื้นหมดนะครับเดือนตุลาเนี่ยนะครับ เนี่ย บัดทีนี้ผลผลิตมันก็ลดลงเนาะ แต่ปีนี้ยังตั้งอยู่เลยอย่างที่เห็นนะครับ ลมมา ต้นพฤศจิกาเนี่ยลมก็สร้างมันเพราะว่าเขามันออกแก่แล้วนะครับนะมันก็ได้ผลคือเก่านะครับ แต่อย่าไปลมช่วงมันเป็นน้ำนมแค่นั้นเอง นะ การที่ไปหว่านยูเรียหลายนะครับผมเห็นผลคักๆเลยของพี่น้องกันใกล้ๆนี่แหละโอ้มันบ่ได้ผลมันขาดทุนนะครับ เหตุผลหว่านยูเรียมันถูกกระสอบละ800กว่าบาทนะครับ แต่สูตรรับรวงของผมนี่ผมเอาสูตร17 5 3 5ที่ผมย้ำไปหลายรอบแล้วสูตรใดก็ได้ที่มันหนักหลังนะครับ มาใส่เลยช่วงรับรวงนะ ห่วง ไอ้ยอดธงน่ะมันบ่เขียวงามคือยูเรียก็สร้างมัน ขอให้มันต้นอวบใหญ่เดี๋ยวให้เบิ่งต้น ลำต้น ช่วงที่เฮาบำรุงท้องเข่าท้องนะครับให้ต้นมันอวบมันใหญ่มันตั้ง นะครับเวลามันออกห่วงผมมองว่า ห่วงมันดกห่วงมันหนาห่วงมันใหญ่ ใหญ่กว่าเอา ยูเรียหว่านแล้วก็ยอดธงเขียวๆงามๆนะครับเนาะ ของลุงผมเนี่ยหว่านยูเรีย รับท้องเพิ่นว่าข้าวงามแล้ว เพิ่นเซาหว่านนะครับเพิ่นบ่หว่านสูตรอื่นเลยนะครับ แต่แปลงที่ผมถ่ายเมื่อกี้ของลุงอีกแปลงหนึ่งเนี่ยอยู่ใกล้กันนะ เพิ่นหว่านยูเรียผสมสูตรเสมอนะครับ ยอดธงมันก็เขียวอยู่นะครับแต่ว่าห่วงนี่ มันน้อยกว่า แปลงที่ผมเฮ็ดเนี่ยมันน้อยกว่ากันทั้งที่หน้าติดกันนะพื้นที่แบบเดียวกันเลยนะครับ แปลงของผมนี่5 ไร่นี่ถ้าเบิ่งผลผลิตนะครับว่าสิได้ข้าวจักอุ้มสิได้จักกระสอบนะครับเนาะ อยู่นี่มันบ่ได้ว่า ขายข้าวสดนะครับบ่แม่นว่าเกี่ยวปุ๊บเอาไปขายข้าวสดแล้วคิดเป็นตันเป็นกิโลนะครับมันก็เลยคำนวณแบบนั้นยากบ่คือภาคกลางเนาะเพราะว่าเฮ็ดข้าวให้กินนะครับเนาะส่วนใหญ่สิ เกี่ยวแล้วตากตากแล้วก็พุ่นละข้าวขึ้นเล้านะครับค่อยว่ากันว่าได้จักกระสอบนะครับเนาะปีที่แล้วนาผม6 ไร่ได้95กระสอบนะครับ95กระสอบนั้นเฮ็ดสูตรเก่าได้สูตรแบบคือ ไทบ้านนั่นแหละนะครับช่วงหว่านยูเรียก็หว่านยูเรียช่วงรับท้องก็หว่านรับท้องให้สูตรเสมออย่างประมาณนี้นะครับแต่ปีนี้ผมเปลี่ยนแบกแนวเลยนะครับ เฮ็ดนาปีเดียวทำเกษตรปีเดียวนี้ พอเห็นผลผลิตเป็นแบบนั้นปั๊บเปลี่ยนแนวคิดเลยเปลี่ยนกระทันหันเลย แม้แต่แปลงนี้นะครับที่ถ้าเป็น FC ที่เคยติดตามผมนะผมเคยอธิบายไว้ว่าผมบ่ได้ปั่นนะครับผมไถนาแบบบ่ปั่นผมก็หยอดเอาเลยหยอดถูไปกับพื้นนะดินแข็งๆก้อนดินโคโลเคเลนะครับ ปีหน้านี่สิเปลี่ยนแบบใหม่อีกนะครับสิเฮ็ดนาจั่งใดก็ได้ให้มันลดต้นทุนที่สุดแล้วก็ได้ผลผลิตที่สุดผมสิเฮ็ดแบบนั้นนะความคิดผมนะ กะ ปีหน้าผมสิเปลี่ยนสูตรอาจจะเป็นหว่านตมแต่ว่าบ่ไถ บ่ไถเฮ็ดแบบใดคอยติดตามถ้าปีหน้าเด้อ กะปีนี้ผมไถอยู่แต่ว่าบ่ปั่น ปีที่แล้ว เทิงไถเทิงปั่น นะครับมันเสียงบประมาณหลายนะครับค่าน้ำมันรถต่างๆนะ เฮาเฮ็ดเกษตรเฮาต้องลดต้นทุนให้ได้เด้อครับคันเจ้าบ่ลดต้นทุนเจ้าขาดทุนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจั่งแปลงลุงของผม3ไร่กว่านี่ที่เพิ่งเก็บเกี่ยวไปมื้อก่อนนี่ผมบอกเลยว่า เทิงไถเทิงปั่นเทิงจ้างคนมาดำ เทิงค่าปุ๋ยเทิงค่าเกี่ยวนะครับสรุปแล้ว นา3ไร่กว่าได้ข้าวอุ้มกว่านะครับขาดทุนคิดแบบนี้ขาดทุนเลยนะครับของผมนี่ผมเฮ็ดเอาแบบง่ายๆเลยจั่งแปลง1ไร่ที่ผมเพิ่งเกี่ยวไปนะ ผมไถแล้วก็ผมปั่นตมผมหว่านตมหมดเลยเฮ็ดนาผู้เดียวนะครับ ค่าเกี่ยวก็800นะครับค่าน้ำมันเต็มที่ก็800-900เพราะว่าผมดันกันแท้นะครับ ผมเอารถไถมาดันกันแท้นำก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนปุ๋ยนี่ใส่เรื่อยๆก็เลยคำนวณยากว่ามันสิเบิดหลายปานใดจริงๆการที่เราใส่เรื่อยๆนะถูกกว่า เราใส่ครั้งเดียวช่วงรับรวงหลายๆนะครับ แต่ว่าที่นี่ มันมีแปลงอีกแปลงหนึ่งของลุงของอ้ายใหญ่เพิ่นน่ะผมบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันนั้นก็บ่ได้ดูแลตั้งแต่ตามอายุข้าวนะครับ ไปดูแลช่วงเดียวช่วงข้าวสิออกก็คือช่วงข้าวท้องนะครับเนาะ ผลผลิตเสียหายหลายนะครับ ผมไปถ่ายมานี่ก็สิ อยากอายเว้าง่ายๆ ข้าวนาแบบเสมอๆนะครับเปื่อยเบิดแล้วก็หลังเตี้ย ฮวงบ่เต็มบ่ตึงนะครับเสียหายเลย มันขาดห้วงเวลาที่เราต้องดูแลคือต้นฤดูกาลกลางฤดูกาลนะครับ ข้าวเจ้าสิได้ผลผลิตหลายบ่หลายผมมองว่าเราต้องดูแลตั้งแต่ต้นฤดูกาล ตลอดอายุข้าวนะครับบ่แม่นว่ารอให้ใกล้รับรวงค่อยมาอัดปุ๋ยบ่แม่นนะครับความคิดผมนะที่อื่นบ่รู้แต่ว่าที่แน่ผมเฮ็ดเนี่ยปีที่2นี่ต้นข้าวเห็นบ่ เบิ่งหมากข้าวครับเพิ่น แล้วมันมี2ระดับนี่หมากมันอยู่ช่วงนี้ก็มีเห็นบ่ เป็นข้าว2ชั้นแล้วก็ระดับสูงนะไล่กันไปมันเป็นข้าวพันธุ์ผสมกลายเป็นว่าปีนี้น่าจะทะลุ100กระสอบนะ กะค่อยเบิ่งกันละกันว่าเก็บเกี่ยวแล้วจะเป็นจั่งใดนะครับ คืบหน้านะครับแปลงนี้เนาะฉีดฮอร์โมนใน2รอบนะครับก็บ่ได้ฉีดทั่วทุ่งหรอกเพราะว่ามันกว้าง นี่เราฉีดตาม เรามีกำลังนะครับย่างลงมากัน มื้อใด มันแหน่ก็ฉีดไป2 3 4ถังย่างอ้อมกันแท้ช่วงกลางก็พ่นไปจักถือบ่ถือก็ประมาณนั้นก็เอาเลยนะครับเนาะก็บำรุงไปตามนั่นแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราใส่ใจเขาแค่นั้นเองตลอดอายุเขาเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อย ติดตามกันให้รอให้ข้าวมันออกเหลืองค่อยมาเบิ่งกันเรื่อยๆอีกเทื่อหนึ่งออกเหลืองแล้วนี่เฮามาเบิ่งนะครับว่า ช่วงข้าวมันเหลืองมันกลมนี่ ผลผลิตสิเห็นชัดกว่านี้นะครับชัดกว่าช่วงข้าวกำลังเขียวเนาะครับเนาะเม็ดกำลังเขียวเนี่ย ยอดธงผมเห็นบ่เหลืองไปเบิดแล้วนั่น กะผมเอาสูตรนี้นะครับผมมักแบบนี้ คันบางแปลงอย่างแปลงลุงที่ผมถ่ายต้นคลิปนะ ยอดธงยังเขียวอยู่นะครับแต่ฮวงน้อยๆฮวงสั้นๆนะครับ ผมเป็นคนขี้สังเกตนะครับผมก็เลยว่าบ่มักแบบนั้นนะครับผมมักแบบนี้นะครับมักแบบว่าช่วงข้าวมาปลายเดือนตุลานี่เบิ่งฮวงพุ่นน่ะแล้วบัดทีนี้ปลายยอดธงนี่เริ่มเหลืองแล้ว เว้าง่ายคือปุ๋ยเริ่มเบิดแล้วประมาณนั้นนะแต่ก็บ่เป็นผลนะครับข้าวมันไปทางแก่แล้วนะครับเนาะมันเลยน้ำนมแล้วนะครับ พอเลยน้ำนมปั๊บนี่ดินหันมาเบิ่งดินนะครับ ดินนะครับ เนี่ย ยังมีความชุ่มอยู่แบบนี้ชุ่มอยู่แบบนี้นะครับช่วงสิไปต้นพฤศจิกาเนี่ยก็แห้งพอดีดินก็ถือว่าโอเคนะครับ ข้าวก็สิ บ่เม็ดดำนะครับถ้าไม่มีน้ำนี่แก่น้ำนี่สิเม็ดดำนะครับเม็ดดำแล้วก็ เวลาเราไปเกี่ยวไปสีนะครับเอาไปสีไปหยังนี่เม็ดสิบ่งามนะครับเนาะบ่หอมบ่หยังบ่มีความหอมความนุ่มนะ สิเป็นลักษณะนั้นเขาเอิ้นว่าข้าวแก่น้ำประมาณนั้นนะครับเนาะแต่ว่าเราเอาน้ำออกตั้งแต่เดือนนี้เนี่ย อันนี้มันแห้งตามธรรมชาติแหละครับบ่ได้เอาออกมันก็แห้งนะเดือนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ต่าง คนต่างเบิดแล้วนะครับหน้าน้ำเนาะเบิดแล้ว